วุ่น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 
สวยอยู่ในเฟรม
เล่นอะไรหรือชายตอง
เออพี่ชายใหญ่มาแล้วเหรอ
อืม
พี่พจแมวมาหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวพี่พจแมวก็มานะ
เออ
ทำไมเหรอ
คิดถึงคิดถึงพจแมว
อ้าวนั่นพี่พจแมวมาแล้วนี่
เฮ้ยดีใจจังเลยโอ้ยมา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 นั่งกอดพี่พจ
ชายตัง ชายตัง
พี่พจนั่งนั่งโอ้
ชายตัง
ยโอ้ยเป็นไงสบายดีไหม
พี่เหนื่อยมากเลย
โอ้ ยน่าชมทาแป้งก่อนทาแป้งก่อน
No, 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 no.
กูไม่อยู่แล้ว
อืมอืมสวยแล้วสวยจังเลยเยี่ยมเลยไป
ไป
เรากลับบ้านเรากันนะ
ไป
ไปต้องเหมือนเดิมกลับบ้าน
อ่ะเป็นรถไปชายใหญ่ลุ้น ลุ้นวน
อ้าวว้าวว้าว สบายใจจังเลย
กูต้องมาทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
อ่า
โอเค
ป่า
ดีใจกันนะดีใจดีใจปิงปองแชะแชะปิงปองแชะ
เข้าสู่เข้าสู่บ้านชายตอง
ไปไปไป
เออ
อ่าโอเคตัดจบตัวนี้จะเป็นสโลนะโอเค
ใช่แล้ว